เข้า app ทางรัฐไม่ได้ ระบบแจ้งเตือนให้ปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึง accessibility คืออะไร สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ที่กำลังใช้งาน app ทางรัฐอยู่นะครับ ปรากฏว่าพบปัญหานะครับ เข้าใช้งานแอปไม่ได้ แอปแจ้งเตือนว่าให้เรานะครับปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึง accessibility คืออะไร ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนว่าฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึง accessibility มันคืออะไร แล้วเอาไว้ใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึง accessibility นะครับ หรือเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าเมนูการช่วยเหลือพิเศษ หรือเมนูการเข้าถึงนะครับ เอาไว้สำหรับผู้พิการทางสายตานะครับ อย่างเช่น การช่วยเหลือพิเศษที่ช่วยให้ผู้ที่ตาบอดนะครับ หรือมีสายตาเลือนลางนะครับ สามารถโต้ตอบกับอุปกรณ์ Android ได้นะครับ โดยใช้การสัมผัสและอธิบายและอ่านออกเสียงได้นะครับ และบุคคลทั่วไปนะครับที่ต้องการให้แอปบางแอปนะครับเข้ามาควบคุมมือถือของตัวเองนะครับ อย่างเช่น ผู้ใช้งานโทรศัพท์ต้องการให้ศูนย์บริการโทรศัพท์นะครับ เข้ามาแก้ปัญหาโทรศัพท์ของตัวเองนะครับ โดยผ่านช่องทางฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับ เพื่อใช้ในการควบคุมมือถือ โดยใช้โปรแกรมควบคุมมือถือระยะไกลนะครับ เข้ามาแก้ปัญหาให้กับเจ้าของโทรศัพท์นั่นเองนะครับ ซึ่งบริการตัวนี้แอดมินก็ไม่แน่ใจว่ายังมีบริการอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องความปลอดภัยนะครับ ศูนย์บริการโทรศัพท์อาจจะยกเลิกบริการนี้ไปแล้วนะครับ ข้อเสียของมันก็คือนะครับ ถ้าตกอยู่ในมือมิจฉาชีพนะครับ อาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ อย่างเช่น มิจฉาชีพอาจจะส่งลิงก์มาให้เรานะครับ แล้วเรากดเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ ในไฟล์ดาวน์โหลดนั้นนะครับ อาจจะเป็นโปรแกรมควบคุมมือถือระยะไกลนะครับ ซึ่งถ้าเจ้าของโทรศัพท์นะครับ กดเข้าไปยอมรับในฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับ นั่นหมายความว่าเจ้าของโทรศัพท์ได้ยอมรับให้สิทธิ์โปรแกรมควบคุมมือถือระยะไกลของมิจฉาชีพนะครับ เข้ามาควบคุมมือถือของตัวเอง และแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์ทำให้เกิดความเสียหายได้นะครับ ดังนั้นนะครับ app ทางรัฐก็เลยให้เราปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึงก่อนนะครับ ถึงจะเข้า app ทางรัฐได้นะครับสำหรับวิธีการปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึง เราสามารถทำได้ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกเลยนะครับ เราสามารถกดปิดผ่าน app ทางรัฐได้เลยนะครับ โดยกดปุ่มปิดการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับ วิธีที่สองนะครับ สามารถปิดได้นะครับที่เมนูการตั้งค่าในโทรศัพท์นะครับสำหรับวิธีนี้นะครับ เราสามารถปิดได้เหมือนกันนะครับ เรามาเริ่มวิธีแรกเลยนะครับ ปิดการช่วยเหลือการเข้าถึงใน app ทางรัฐนะครับ ให้เรากดปุ่มปิดการช่วยเหลือการเข้าถึงได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับ ระบบมันก็จะนำพาเราไปที่ฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึงโทรศัพท์ของเรานะครับ โทรศัพท์บางรุ่นนะครับ อาจจะใช้ชื่อเรียกว่าการช่วยเหลือพิเศษก็ได้นะครับ แต่ความหมายเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หาฟังก์ชันที่เราเปิดอยู่นะครับ โดยปกติทั่วไปแล้วนะครับ ฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึงนะครับ มันจะถูกปิดเอาไว้นะครับ แต่ถ้า app ทางรัฐแจ้งเตือนมาแบบนี้นะครับ ต้องมีสาเหตุแน่นอนนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราจะพบแอปที่เราอนุญาตให้เข้ามาควบคุมมือถือของเรานะครับ เมนูมันอาจจะอยู่ท้ายๆสุดนะครับ ลองหาดูนะครับ เพราะบางคนนะครับอาจจะติดตั้งโดยไม่รู้ตัวนะครับ จากการกดลิงก์ที่ทางมิจฉาชีพส่งมานะครับ ให้เรากดเข้าไปในแอปนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดหรือว่าหยุดการทำงานของมันนะครับ หรือลบแอปนี้ออกได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ หรือเราไม่รู้จักนะครับ ให้ลบทิ้งเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากลับมาที่ app ทางรัฐนะครับ โดยกดปุ่มกลับนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถใช้ app ทางรัฐได้ตามปกตินะครับ สำหรับวิธีการปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึงในเมนูการตั้งค่าในโทรศัพท์ของเรานะครับ มีวิธีดังต่อไปนี้นะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่การตั้งค่าในโทรศัพท์ของเรานะครับ โทรศัพท์บางยี่ห้อนะครับ อาจจะมีเมนูย่อนะครับ ถ้ามีนะครับให้กดเพิ่มเติมให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หาคำว่าเมนูการช่วยเหลือพิเศษหรือการเข้าถึงนะครับ โทรศัพท์บางยี่ห้ออาจจะใช้ชื่อเรียกไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะเรียกว่าเมนูการช่วยเหลือพิเศษนะครับ หรือการเข้าถึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่มันเป็นความหมายเดียวกันนะครับ เมื่อเราเจอแล้วนะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเช็คดูว่ามีฟังก์ชันไหนที่เราเปิดใช้งานอยู่นะครับ เหมือนขั้นตอนแรกเลยนะครับ เมื่อเราพบแล้วนะครับว่ามีโปรแกรมบางอย่างนะครับ ที่เข้ามาควบคุมมือถือของเรานะครับ ให้เราทำการกดปิดได้เลยนะครับ หรือจะลบออกก็ได้นะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะดาวน์โหลดแอปพวกนี้นะครับ มาไว้ในเครื่องไม่รู้ตัวนะครับ ให้เราลบแอปออกทันทีนะครับ อย่าเก็บเอาไว้นะครับ ถ้าเราไม่ใช้งานเพราะมันไม่มีประโยชน์นะครับ และที่สำคัญนะครับ มันอาจจะแฮ็กข้อมูลในโทรศัพท์ของเราก็ได้นะครับ เมื่อเราปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรามาลองเปิด app ทางรัฐดูนะครับ ว่ามันสามารถเปิดใช้งานได้ตามปกติหรือไม่นะครับ หลังจากที่เราปิดฟังก์ชันการช่วยเหลือการเข้าถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามนะครับ ให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคำถามของเพื่อนๆจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Cyber Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์ดีๆนะครับ จาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ